เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ to Train Sim World สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับ Great Western Express นะครับยังคงอยู่ในโหมดของการ training นะครับ ก็เราเพิ่งจะเริ่มเล่นกันมานะฮะ ตอนนี้เราอยู่เลเวลสี่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองดูว่า training ให้ครบๆนะ จะได้ขับขับกันไป ตอนนี้ อันนี้ทำไปแล้วทำไปแล้ว Class หกสิบหก Introduction กันดีกว่าครับ นะครับ ก็สำหรับท่านที่ชอบนะฮะชื่นชอบการขับรถไฟนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่แนะนำเลยนะ Train Sim World นะฮะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆ เดี๋ยวจะอัปโหลดการเล่นให้ดูกันไปเรื่อยๆ
This is a D B S Class sixty-six diesel locomotive, nicknamed Shed because of how it looks. This locomotive used to haul aggregates up and down the Great Western Main Line. Today, you're going to learn how to take control of this powerful freight locomotive. Start it up, get it moving, and then bring it to a stop.
โอเค สำหรับ
Start by climbing aboard the locomotive.
คลาส นี้
Enter through the cab door in front of you.
เอาล่ะสำหรับคลาสนี้เป็นหัวรถจักรดีเซล ดีเซลไฟฟ้านะครับ ที่ไว้ใช้ลากลาก freight นะฮะ ลากรถสินค้านั่นเองนะครับ สังกัด ดี บี Schenker นะ ก็คลาสนี้เราจะมาเรียนวิธีการบังคับหัวรถจักร freight ตัวนี้นะครับผม ขึ้นไปยังไงอ่ะ ขึ้น ขึ้น door close เปิดประตู เอ่อ E climb ขึ้นไป เอาเอ่อ โอเค ปิดประตู ปิดยังไง ไม่รู้ เอานี่ประตู ไปจ้ะ
Take a look around, and when you're ready,
นั่งเลย จ้ะ ไหนอะมีอะไรบ้างอะเอ่อหัวรถจักรดีเซล ไฟฟ้า
first you need to get the engine up and running. Start by turning the master key on.
โอเค สตาร์ท เครื่อง โอเค Master Key อยู่ไหน สำหรับรุ่นนี้ นี่ Master Key on
Now get the engine started. Set the engine run switch, generator field switch, and the control and fuel pump switch all to on.
เฮ้ย เหรอเหรอเหรอเห รอ ขอไปดู ขอไปดู ขอไปฟังเสียงได้ไหม ไปฟังเสียงมันสตาร์ทอะ นี่นะ นี่นะ สตาร์ทแล้วนะ ไหนอะไหนอะ generator fuel switch on เปาะ Fuel pump เปาะ
Here you go. Use the engine start button on the desk,
เอาแล้วนะ กดปุ่มเขียว
then wait for the engine to get running
อ๋อ
and set the isolation switch to run.
คืออีรุ่นนี้เราต้องมีปั๊ม มันก็ค่อนข้างแมนนวลนะ พูดถึงก็คล้ายๆกับ หัวรถจักร จี อี ในบ้านเรา หรือคล้ายๆกับหัวรถจักร Alstom นะ คล้ายๆ แต่ว่าผมไม่ได้รู้อะไรมากหรอก โอเค เราเมื่อกี้เรา on engine run generator control fuel น้ำมัน แล้วก็ตอนนี้เราจะกดปุ่มเขียวนะจ๊ะ กดแล้วนะฮะ ไปดูกันข้างนอก <laughs> นั่นไงผมนั่งอยู่นั่น สตาร์ทติดยังอ่ะ ติดแล้วดิ เออ Set the isolation switch to run ปาบโป๊ะ
This locomotive uses the P B L braking system. Before we go anywhere, we need to run a quick brake test. First, hold the auto brake handle in the release position until the brake pipe control needle in front of you reaches five. That means the brakes are completely released.
ดูตรงไหน ก็คือว่า brake pipe control เนี่ยนะ เราต้อง ต้องเซตยังไงนะ apply ไม่ใช่ release อ่ะ เออ release สิ นี่ไง release ปล่อยค้างไว้เหรอ เนี่ย บี พี ซี บี พีซีคือ
The brakes now need charging, so a full application is needed.
brake pressure เห็นไหม
This time, hold the auto brake handle in the apply position
คือต้องกด ค้างอ่ะเมื่อกี้
until the brake pipe control needle is at three.
โอเค บี พี ซี ทุกท่านจะเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้นะ นี่เราอยู่ที่ ห้า ใช่ไหม อันนี้เราก็ต้องกด apply ให้ไปอยู่ที่ สาม กับ สี่ ก็คือระหว่างนี้ อ๋อ เนี่ยกองระหว่างนี้ สาม กับ สี่ นี่นะ เอ่อ apply ปาบ กดค้างไว้ ผมใช้อะไรไม่ได้เลยเหรอ ผมต้องเมาส์อย่างเดียวเลยเหรอ ระหว่าง สาม กับ สี่ โอ เค
It looks as though the brakes are working as they should. All you need to do now is fully release the brakes again so we can get moving.
แสดงว่าเบรกใช้ได้ กลับไปที่ ห้า release อ่า release กลับไปที่ ห้า ใหม่ brake pipe อ่า testing
Time to get moving.
เรียบร้อย
Turn the headlights and marker lights on.
Headlight marker ผมว่ามันต้องอยู่ไหนอ่ะอ่ะจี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 ว้าวอยู่นี่นะ เอ่อ headlight marker light to on ก็ daytime แล้วกัน ฟึบฟึบปั๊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 บ
Put the train in forward so we're ready to get moving. Using the reverser, set the handle into forward.
โอเค เราพร้อมที่จะไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง forward reverser
Now you need to release the last of the brakes, the parking brake. Nearly there.
parking brake release
Now apply some power and get this train moving. Ease the throttle handle into notch one.
โอเค notch one เราใช้คีย์บอร์ดดีกว่า ปรับ ไปแล้ว เสียงได้ยินเสียงแล้ว เนี่ย เสียง ดีเซล Reach minimum สิบ หรือ สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปต่อเถอะ ไป กดไม่ได้เลยเหรอ โห ไม่ให้กดเลย ไม่ให้เลื่อนเลยเหรอ ทำอะไรไม่ได้ ก็อยู่ในโหมดเรียนหนังสือ เอ่อ ข้างบนมีอะไรอ่ะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บกดอะไรไม่ได้เลย แตรยังกดไม่ได้เลย โหมดนี้ โหมดเรียนหนังสือเนี่ย อ่ะค่อยๆไป มีอะไรบ้าง ไม่มีเลย Enjoy view ข้างนอกดีกว่า อ่าอืม สวยงาม ไปที่ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอ้ย ไม่ใช่ สิบหก เลยอ่ะ เอ่อ ผมเร่งอะไรไม่ได้เลยนะ ก็คือมันไม่ยอมให้ทำอะไรเลย ตอนนี้ ให้มันไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อืม มีอะไรอีก กดอะไรไม่ได้เหรอ อะไรเนี่ย Brake brake release sign speed control เอ่อ แตร แต่แตวแต่วแต่วหมดแล้ว emergency strike hard to apply <laughs> อ๋อ ให้ทุบ ให้ทุบอันนี้เลยนะ เพื่อที่จะเบรกในกรณีฉุกเฉิน เอ่อ ไม่เป็นไร นั่งไปเรื่อยๆ เราต้องไปถึงไหน ไอ้เจ้า freight train เนี่ยก็ มันก็แจ๋วดีนะ อืม กดแปดดูสิ ไปถึงไหน ค่อยๆขึ้นทีละนิด speed สิบสามละ สามละ ดูสิ ดูมันสิ ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆเนี่ย นั่นอะไรอ่ะ <coughs> อืม <coughs>
I think this is fast enough for now. To maintain our current speed, set the throttle handle back to idle.
โอเค idle เรียบร้อยจ้า ก็ให้ไปถึงไหนก็ไม่รู้นะ ให้หยุดใน หยุดใน สี่ร้อย เมตรล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเรา เพราะว่า speed limit มันอยู่ที่ สิบหก ว้าวว้าวต้องเบรกป่ะ ไปทางไหนอ่ะ ให้ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ ดู task ก่อน manage speed under manage speed stop at location West Drayton
That's it. Let's bring the train to a gradual stop. Using the auto brake handle in the apply position again,
เราต้องไปเบรกตรงนู้น
get the brake pipe control needle in front of you to around four to apply a gentle application, and then let the brakes do the rest.
อืม อืม ตรงนี้มันจะเบรกยากหน่อย ให้ apply brake apply brake มันคืออะไรอ่ะ ให้ apply มาที่ สี่ แล้วมันก็จะค่อยๆเบรก อ๋อ อ๋อ รุ่นนี้มันจะเบรกอย่างนี้ โอเค เข้าใจละ รุ่นนี้มันจะ มันจะเบรกแปลกๆหน่อยอ่ะ เฮ้ยเยอะเกินเยอะเกิน <laughs> เบรกจ้าเบรก เบรกจ้าเบรก เบรก นี่ไงมันมันมันไม่ไม่ใช่แบบกดค้างแล้วมันจะเบรกนะ มันต้องค่อยๆ apply มันเข้ามา สิบเมตร เก้าเมตร แปดเมตร อืมรุ่นนี้มันต้องคอยดูเข็มอะเนี่ยเวลาเบรก มันก็จะโฮไว้ สาม สอง หนึ่งเบรกกับ นี่ <laughs> อะไรเนี่ย กราฟ อ่านี่คือ หัวรถจักร แบบ เขาเรียกว่าอะไร diesel locomotive สำหรับขน รถสินค้านะฮะ โอเค ไหนลองกลับไปดูซิว่าเรา practice อะไรกันไปแล้วบ้าง เมื่อกี้ นะฮะในโหมดของ training เนี่ยนะ นี่ฮะได้เรียนแล้วได้เรียนแล้วอ่าครบแล้วนี่ ก็ ครบแล้วปะ นี่คือ Class หกสิบหก Introduction นะครับ สำหรับการขับหัวรถจักร ขนสินค้าดีเซล ของ Great Western Express อ่าแล้วครับสำหรับท่านที่ชอบก็ไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ จะได้รับชมวิดีโอใหม่ๆและตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ